สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวของการจัดอันดับในวงการภาพยนตร์ครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรท R กันบ้างครับ ซึ่งภาพยนตร์เรท R ก็คือภาพยนตร์ที่ประกอบไปด้วยเนื้อหาที่รุนแรง มีการใช้ภาษาที่หยาบคาย มีภาพโป๊เปลือยหรือมีการใช้ยาเสพติดอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้น ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหนังประเภทนี้อาจจะไม่เหมาะกับกลุ่มคนดูที่เป็นเด็กและเยาวชนสักเท่าไหร่ แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีกลุ่มคอหนังไม่น้อยที่ชื่นชอบหนังประเภทนี้ จึงทำให้หนังเรท R หลาย ๆ เรื่องสามารถโกยรายได้ทั่วโลกไปอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวละครับ ดังนั้นในคลิปนี้ช่อง Film20 ของเราจะพาทุกคนมาพบกับ 10 อันดับหนังเรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับ 10 อันดับนั้น ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ เอาละครับ เราไปชมกันเลยดีกว่ากับ 10 อันดับหนังเรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยครับ อันดับที่ 10 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Passion of the Christ The Passion of the Christ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นผลงานของทีมงานเล็กๆของเมลกิฟสันที่มีชื่อว่า Icon Production และจัดจำหน่ายโดย Market Films เข้าฉายไปในปี 2004 ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 612 ล้านเหรียญ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรท R ทุนต่ำที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 9 กันเลยครับ อันดับที่ 9 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Logan Logan เป็นภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่จากจักรวาล X-Men ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ logan ก่อนที่จะปิดตำนานของตัวละครนี้ลง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย 20th Century Fox เข้าฉายไปในปี 2017 ใช้ทุนสร้างไป 97-127 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 619 ล้านเหรียญครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 8 กันเลยครับ อันดับที่ 8 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Detective Chinatown 3 Detective Chinatown 3 แก๊งม่วนป่วนโตเกียว เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากประเทศจีน เล่าเรื่องราวความวุ่นวายของการไขคดีสุดพิศวงในญี่ปุ่น ของเหล่านักสืบยอดฝีมือแห่งเอเชีย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีนักแสดงไทยอย่างโทนี่จาหรือว่าจาพนมไปร่วมแสดงด้วยนะครับโดย Detective Chinatown 3 เป็นผลงานจากค่าย Wanda Picture ที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Warner Brothers เข้าฉายไปในปี 2021 ใช้ทุนสร้างไป 117 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 686 ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 กันเลยครับ อันดับที่ 7 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง It It โผล่จากนรก เป็นภาพยนตร์แนว horror ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังของสตีเวนคิงเล่าเรื่องราวของเมืองต้องคำสาปที่ทุกๆ 27 ปี จะต้องเกิดเหตุการณ์ประหลาดทำให้เด็กในเมืองต้องหายสาบสูญไป โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers เข้าฉายไปในปี 2017 ใช้ทุนสร้างไป 35-40 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง 701 ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 6 ครับ อันดับที่ 6 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Reloaded The Matrix Reloaded สงครามมนุษย์เหนือโลก เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟซึ่งเป็นหนังภาคที่ 2 ในแฟรนไชส์ The Matrix กับเรื่องราวการทำสงครามกับกองทัพเครื่องจักรเพื่อปกป้องมนุษยชาติ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers เข้าฉายเป็นในปี 2003 ใช้ทุนสร้างไป 127-150 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 741 ล้านเหรียญ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในแฟรนไชส์ The Matrix อีกด้วยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Top 5 กันแล้วครับ และภาพยนตร์เรท R 5 อันดับสุดท้ายที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Deadpool Deadpool เป็นภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในจักรวาล X-Men เล่าเรื่องราวของเวดวิลสัน อดีตทหารรับจ้างที่ถูกนำตัวมาทดลองลับ จนกลายเป็น mutant ที่มีพลังเหนือมนุษย์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย 20th Century Fox เข้าฉายไปในปี 2016 ใช้ทุนสร้างไป 58 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง 782 ล้านเหรียญเลยทีเดียวเลยครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 กันเลยครับ อันดับที่ 4 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Deadpool 2 Deadpool 2 เป็นหนัง Deadpool ภาคที่ 2 ที่ต่อยอดมาจากความสำเร็จของภาคแรกในปี 2016 โดยเรื่องราวในภาคนี้ Deadpool จะต้องรวมทีมกับเหล่า mutant เพื่อทำภารกิจปกป้องเด็กจากการตามล่าของเคเบิล ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นผลงานจากค่าย 20th Century Fox เข้าฉายไปในปี 2018 ใช้ทุนสร้างไป 110 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น 785 ล้านเหรียญครับ เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top 3 กันแล้วครับ และภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก 3 อันดับสุดท้าย จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง พอจะเดากันออกไหมล่ะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer Oppenheimer เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าน้ำดีผลงานการกำกับจากคริสโตเฟอร์โนแลนที่การันตีคุณภาพโดยการคว้ารางวัลออสการ์ในปี 2024 ไปถึง 7 สาขาด้วยกัน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากชีวิตจริงของเจโรเบิร์ต oppenheimer นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่นำทีมวิจัยสร้างอาวุธปรมาณูที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Universal Pictures เข้าฉายไปในปี 2023 ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปมากถึง 977 ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Joker Joker เป็นภาพยนตร์แนวดราม่า psychological ที่หยิบยกเอาตัวละครจาก DC Comics มาเล่าเรื่องราวชีวิตสุดแสนรันทด จนกลายเป็นต้นกำเนิดของสุดยอดวายร้ายในตำนาน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers เข้าฉายไปในปี 2019 ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 55 ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถกวาดรายได้ไปมากถึง 1,079 ล้านเหรียญเลยทีเดียว กลายเป็นภาพยนตร์เรท R เรื่องแรกที่ทำรายได้ทะลุพันล้านเหรียญครับ ซึ่ง joker ก็ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกมายาวนานถึง 5 ปีครับ จนล่าสุดครับ เมื่อไม่นานมานี้สถิติของ joker ก็ถูกทำลายโดยอันดับหนึ่งของเราครับ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเดากันออกแล้วล่ะครับ แน่นอนครับ และภาพยนตร์ที่เป็นเจ้าของตำแหน่งภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine นั่นเองครับ Deadpool and Wolverine เป็นหนัง deadpool ภาคที่ 3 ที่กลับมาพร้อมกับตัวละครระดับตำนานของ X-Men อย่าง wolverine โดยเรื่องราวในภาคนี้ทั้งสองคนจะต้องร่วมมือกันทำภารกิจเพื่อปกป้องเส้นเวลาที่กำลังจะถูกทำลาย โดย deadpool ในภาคนี้เป็นภาคแรกที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Marvel Studio และ Disney เพิ่งจะเข้าฉายไปในปี 2024 นี่เองครับ ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ซึ่งปัจจุบันก็กวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,217 ล้านเหรียญ ซึ่งปัจจุบัน Deadpool and Wolverine ก็ยังคงฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ นั่นก็หมายความว่ารายได้ที่เราเห็นอยู่นี้ยังสามารถขยับขึ้นได้มากกว่านี้อีกครับ ถือเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่สมกับที่แฟนๆรอคอยมายาวนานถึง 6 ปีจริงๆครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับของภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ชอบเรื่องราวของการจัดอันดับในวงการภาพยนตร์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ